ครับ อันนี้เครื่องปาเจโร่ครับ ปาเจโร่ 5460 ครับ ลูกค้าทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม เพิ่นซื้อเครื่องผมไปแล้ววันนี้เพิ่นส่งไปซ่อม เครื่องใหม่ๆเลยนะครับ ซื้อไปยังบ่ได้ใช้งานเลยครับ แล้วก็ส่งมาซ่อมเลยครับ เพิ่นก็พิมพ์ข้อความเสียงส่งมาครับ ผมสิเปิดให้ฟังนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตคุณชื่อจังได๋ก็ลืมชื่อแล้ว คุณสมบัติเนาะ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ขออนุญาตเอาคลิปเสียงลงใน YouTube คงสิบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ คงบ่ว่ากันนะครับเนาะ เพราะว่าก็บ่มีหยังเสียหายเนาะครับ ที่เปิดให้ฟังแล้วก็เพื่อเป็นแนวทางสำหรับหลายๆคนครับ นี่คลิปเสียงที่เพิ่นส่งมาครับผมเนาะ ครับ
มันเป็นวูบๆ แหมช่าง สตาร์ทใหม่ๆ จังซี่ติดอยู่ บาดนี้ไปเร่งวูบลง
ครับ
พอวูบลงแล้วบาดนี้ก็สตาร์ทใหม่ก็ตูด แล้วขา แล้วหลังตีนเป็นค้ำคันเร่งไว้ มันจะติด ถ้าบ่ค้ำมันก็บ่ติด
เดี๋ยวฟัง
มันเป็นหยังเป็นจั่งซั้น ระบบมันอื่นก็ดีเบิด ผมก็งงคือกัน ตั้งแต่เอามือเอามาพุ้นละก็เลยมาติดงานติดอิหยังหลายแหน่ ก็เลยบ่ได้เฮ็ด เพราะว่าผมก็มีเลื่อยอีกอันหนึ่งอยู่ ก็เลยว่าเอาไว้แต่ใช้เลาะๆ ปีใหม่ซะว่าซั่น ก็เลยเฮาก็มาใช้ลองเบิ่งนี่ล่ะ มันเป็นจั่งใดล่ะ ผมก็บ่จักแนวเป็นคือกัน
โอเคนะครับเนาะ เพิ่นว่ามันเป็นวูบๆ นะครับ ก็ ผมก็บ่ได้เฮ็ดหยังมันเด้ครับนะ เดี๋ยวฟังอันนี้ ผมสตาร์ทแล้วเด้อครับ ผมสตาร์ทเร่งเครื่องไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็มาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับ คือว่าผมกับคาบูกับแบบเดิมๆ นะครับ เวลาผมปรับจูนไปจังไดก็แบบนั้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวสิว่าฟังกันหน่อยครับ สำหรับเครื่องใหม่ๆ นี่คือว่าพวกไอ้ระบบมันยังใหม่ทั้งหมดนะครับ บ่ว่าจะเป็นเสื้อสูบ แหวนสูบ หรือว่าพวกคาบู พวกสายน้ำมัน ทุกอย่างใหม่หมดนะครับ คือว่าขาดสตาร์ทติดนี่ผมอยากให้เร่งเครื่องอัดเป็นระยะระยะครับ เพื่อให้ระบบมันลงตัว ให้มันหล่อลื่น ลื่นไหลดีดีๆ นะ เข้าใจบ่ความหมายผมมันนะ เออครับ เดี๋ยวสิฟังเสียงครับ อันนี้ผมสตาร์ทแล้วเด้ สตาร์ทแล้วนะครับ คือว่ามันบ่ได้เป็นหยังดอกนะครับ เครื่องไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับ คุณหยังก็ลืมชื่อเนาะ ลืมไปเนาะ <laughs> ครับผม คุณหยัง คุณสมบัติเนาะ คุณสมบัติครับ ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ นะ มาฟังเสียงกันนะครับ ลองมาครับ ครับ เบิ่งทรงยังบ่ได้ห้อยยังบ่มีห้อยตัดใหม่ <laughs> ยังเดี่ยมๆเลย ครับ ครับบางทีครับด้านล่างยังดีๆเลยครับ เครื่องไปหอดน่าสิยังบ่ได้เฮ็ดหยังมากมายแต่ว่าก็มีห้อยถลอกกันเนาะขาวๆเนาะ น่าสิตัดแนวตามทรง โอเคครับเดี๋ยวไอ้ผมคลิปนี้ผมเสียในเบื้องเคนี่ก็ได้ครับคุณ ธงชัยนะครับอุปแมนบ่ผิดคุณสมบัติ <laughs> ลำผิดคุณสมบัตินะครับ เดี๋ยวผมเสียให้เบิ่งให้คลิปหนึงผมสิไปพาใหม่เด้อมื้อนี้ผมไปพาบ้านครับผมเพิ่งกลับมาจากส่งของคำๆนะครับ ก็ไปซ่อมไฟให้พระอยู่วัดนํครับก็เลยไปพาใหม่บ้านครับเดี๋ยวผมเทียบให้อีกคลิปหนึงนะครับเนาะ แต่เบิ่งว่าผมสิ จะเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดเนาะพาใหม่ครับผมสิพารวดเดียวเลยเบิดน้ำมันถังเลยนะครับก่อนที่ส่งกลับไปเจ้าเนาะ